ครับพี่น้องครับสวัสดีครับวันนี้หลอยพาเลาะมาเลาะตลาดครับพี่น้องมาพอจานโม่ครับจานโม่มาจากกรุงเทพครับนักดนตรีตำนานคนอีสานนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมโอ้ได้ข่าวครับว่ามีช่องเป็นเจ้าของแล้วเหรอเดี๋ยว
<laughs> คนเบิ่งประมาณ
ตัวใดเรา
60 คนนี่แหละบ่หลายดอก
โว้ เมื่อนี้ครับจานร้อยส่วนจานโม่มานะครับเพราะว่ามืออื่นสิได้มาถ่ายมิวสิกเพลงใหม่จานร้อยพี่น้องครับมืออื่นเดี๋ยวสิถ่ายมิวสิกเพลงเดี๋ยวจังไดจานร้อยสิลงคลิปให้เบิ่งนะครับเพราะว่าทีมงานกองถ่ายนัดกันมามื้ออื่นนะครับสิมาถ่าย MV เพลงใหม่ของจานร้อยนะครับชื่อเพลงว่ามวนกุ๊บนะครับเดี๋ยวจังไดเดี๋ยวรอติดตามนะครับแต่คลิปนี้หาเลือกซื้อเสื้อผ้าก่อน
<laughs> ร้านใดดีเฮาร้านใดดี
ซื้อเสื้อผ้าไปถ่าย MV มื้ออื่นครับพี่น้องครับนะทีมงานยังก็ <coughs> ทีมงานโฮเซลเรคคอร์ดเนี่ยมื้ออื่นเดี๋ยวเฮามาเลาะตลาดครับมื้อนี้เป็นตลาดเปิดท้ายนะครับเป็นตลาดยังก็เพิ่นเอิ้นตลาดคลองถมเนาะ
ตลาด
คลองถม
ของผมท่าพระ
ท่าพระนะครับท่าพระจังหวัดขอนแก่นนะครับตอนนี้เพิ่นกำลังตั้งร้านนะครับนี่สังเกตเพิ่นกำลังดึงเสือกไปเลยดึงสายไฟนะครับ <coughs> แล้วเดี๋ยวหาเบิ่งแนวกินไปกินน้ำครับมื้อแลงนะครับนี่เอาหยังก่อนเฮาเอานี่ครับพี่น้องครับเดี๋ยวเฮาพาจานโม่ครับเดี๋ยวต้อนรับจานโม่มื้อนี้
ลองจับนมก่อนค่ะ
เองเอาอะไรลูก
กินหาแนวกินเนาะ
แม่นแม่น
แม่ค้าเพิ่นเสนอหยังก็แม่
นมนม
นมบ่แม่
นมนมไส้ตันลูก
นมหมูค่ะ
โอ้
มาลองจับนมก่อน
โอ้
จับนมค่ะลูกค่ะซื้อหมูเชิญจากโรงพยาบาล
ย ลูกสาวงามอย่างดี
ค่ะ
สวยลูกสวย
ลูกสาวสวย
แม่ค้าหน้ามนคนเดิมคนสันขวาน
โอ้ สวัสดีครับแม่ค้าครับ
<laughs> ค่ะเชิญค่ะคุณพี่ค่ะ
ตัวไหนครับนมตัวนี้หรอ
ค่ะนมค่ะที่ลองจับนมก่อนจับได้ค่ะ
จับได้นะ จับได้
แต่อย่าขยำนะลูก
จับได้อย่าหยิกนะ
จับโมจานโมจับแม่เจ้า
ค่ะลองจับนมค่ะลองจับนมแต่อย่าหยิกนะคะ
โอ้
อย่าอีกนะลูกเดี๋ยว
จับนมหนูโอ้นมหมูนมหมูโอ้เอานมหน่อยเนาะโลเท่าไหร่ครับนม
ค่ะ
บาท
250ค่ะ
250
ซื้อวันนี้ฟรีถุงซ้อน
เอาเหรอฟรีถุงด้วย
ฟรีถุงซ้อน
ฟรีถุงซ้อนแล้วก็เบอร์โทรแม่ค้าด้วยว้าว
ค่ะ ค่ะ 0973646651 ค่ะ BK หมูสดค่ะน้องบริการโดยน้องโบค่ะ
เนี่ย
ค่ะ
โทรมาสั่ง
แม่ค้าหน้ามนคนเดิม
หมูเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
อ้าวทำไม
บริการ
ไฟดับเหรอลูก
โอเค
ปีก <laughs> บริการปีกส่งค่ะ
ครับผม โอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่แม่ค้าน่ารักพี่น้องครับคันแม่ค้าบ่งามจะร้อยบ่ซื้อได้บุ้ย
ค่ะ
เฮ้ยได้แอบจับนมเขาแล้วสิ
จะแอบจับนมครับแอบจับนมแล้วให้จานโม
ได้แอบจับนมเขาแล้ว
ให้จานโมจับแล้วเอาโลนึงเนาะจานเนาะ
โอเคครับ
เอาโอเคครับนี่จานโมมือเบสครับพี่น้องครับจากตำนานคนอีสานกรุงเทพนะครับมื้อนี้เพิ่นสิขึ้นมาเล่นน้ำจานร้อยสิไปเล่นอุบลน้ำกันแต่ว่าแวะมานัดกันมาถ่าย
โอ้ย
MV ก่อนเนาะ MV เพลงใหม่จานร้อยรอติดตามนะครับเด้อช่องร้อยผ้าเลาะผ้ากินผ้าเที่ยวคือเก่าคือเดิมนะครับเอาโลนึงเนาะครับเนาะ <coughs> เอาโลนึง
ค่ะ
เอาไปย่างกิน
เอาโลนึงใช่ไหมคะ
<coughs> ครับผมเอาโลนึงครับ
โลนึงใช่ไหมคะ เหนียวก็เหรอ
ฮะ
ค่ะไม่เหนียวค่ะลองจับนมก่อน
นมหมูบ่เหนียวตัว จับนมก่อน
ผู้หญิงจับได้ผู้หญิงจับได้
ค่ะพี่เขาลองแล้วพี่เขาลองจับนมแล้วเมื่อกี้
โอ้แม่ค้านี่แม่ค้าอยากให้จับนมอย่างเดียวครับพี่น้องครับ
หนูนมคู่กับลิ้นนะลูก
0973646651
เนี่ย
นี่ลิ้นก็มีลูก
ค่ะ
ลิ้นก็มีนะครับ
กินนมต้องมีลิ้นด้วยลูก
ว้าว
คิดเอาลูก
ครับผม
คิดเอาเสียอยู่เสีย
แนวเลียคือลิ้นแนวเลียคือลิ้น นั่นพ่อค้าว่าแนวเลียนี่คือลิ้นครับแต่ว่าแนวเสียบนี่
อันนี้แนวแถมนะคะนี่แนวแถม
โอ้มีแถมด้วยโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ อันนี้แนวแถมค่ะ
ขอบพระคุณครับมีแนวแถมด้วย
ค่ะ
ซื้อนมหมูเอ้าช่องไหนครับเนี่ย ช่องหมูไม่เอาครับ
ไม่กูไม่ทันมึง
เบื้องหลังเบื้องหลัง
ค่ะ
กูไม่ทันมึง
โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตจ่ายตังค์แม่ค้าก่อนนะครับขออนุญาตตั้งกล้องเลยนะครับเด้อพี่น้องครับเดี๋ยวเบิ้งแม่ค้าถ่าจะร้อยโจกเงินแป๊บนึงครับพี่น้อง
จ๋า ค่ะวางเลยค่ะ ค่ะ ค่ะ วันนี้แน่นค่ะแน่น
แน่นๆครับแน่นๆ
ค่ะรองพื้นตบมาแน่นค่ะ
ร้อยบ่ครับการร้อยบ่ครับ
ค่ะ
ครับผม จานร้อยครับจานร้อย บ่เป็นร้อยแนวนั้นครับพี่น้องครับร้อย <laughs> คนละร้อยครับแม่ สวรรค์แม่ค้าซะดิ
มองนมไส้ตันมีแล้วนะจ๊ะ
จ้า
ค่ะทอน 700
จัดเต็มลูก
ได้ขอบคุณครับ
ค่ะ
นี่ชิ้น120ลูก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับเนี่ยนะครับแม่ค้าเพิ่นให้เบอร์โทรไปแล้วผู้ใดจะได้หมูโทรมาสั่งหมูเพิ่นนะครับพี่น้องครับ
ลิ้นโล 140 บาท
เค็มหมูสดค่ะ
เนี่ย
30 บาท
ขอบคุณครับ
ลิ้นชิ้นละ
ตาฮักบ่พี่น้องนาฮักบ่จะร้อยบ่อย่างนี้จากนี้เลยครับพี่น้องครับ แต่ว่าได้แล้วก็ต้องไปสิไปหาซื้อเสื้อผ้าก่อน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณแม่ค้าด้วยนะครับเบอร์โทรได้แล้วขอบคุณคุณแม่ครับขอบคุณครับ ผู้ใดจะได้หมูสดครับพี่น้องครับโทรมาสั่งจองได้นะครับนี่ครับเนื้อหมูใหม่ๆสดๆนะครับ
นึ่งอร่อยเดี๋ยวแม่ไม่ได้เก็บไว้
คุณแม่เราแนะนำเอาแต่นุ่มครับแต่ว่าลูกสาวก็แนะนำให้แต่จับนุ่มนะครับพี่น้องครับ
จ้าจับนมลูก
โอ้แน่นอนนี่เลยวะ
จับนมลูกมาแผงนี้ต้องจับนมลูก
<coughs> เนี่ย อันนี้ใส่เนาะ
แม่กับลูกต้องหากินช่วยกันแม่
สุดยอด ครับผม
นี่เป็นหลายจ้ะ
<laughs> ไปพี่น้องเฮาขอบคุณครับขอบคุณครับบ๊ายบาย ไปจานโมเจ้า เสียผ้าข่อยไปใส่บัตรนี่
แผนกถือ
หาซื้อ
น้ำก้นมา
ไปหาซื้อเสื้อผ้า อาจารย์โม่มื้อนี้มีอันของรักษามานำพี่น้องครับเนี่ยครับเสือไล่ๆของรักษาอาจารย์โม่ <laughs> เพียงเคียงมาได้ครับมีของรักษามานำครับอาจารย์โม่ครับ โอ้ นี่ถือว่าตลาดใหญ่ขึ้น นะ
อย่ารักษาบ่อยู่
ตลาดท่าพระระวังข้างหลังคุณพ่อเดินมา
ตลาดใหญ่ครับตลาดนี่ครับคนขายก็หลายหลายเอ้ยของขายก็หลายครับ
ครับ คนขายกันอะไร ของขายหลายนี่ครับมีครบทุกอย่าง แต่ว่าตอนนี้ได้แนวกินแล้วนั่นก็คือนุ่มแม่ค้าว่าให้เอานุ่มบอกให้นุ่มแม่ค้าเลยแม่ค้าว่าให้เอานุ่มหมูไปย่าง นะครับพี่น้องโอ้ ได้เมนูย่างนุ่มเฮามื้อนี้เอาบักแตงไปตำบ่จาน เนี่ยตำบักแตงบ่ แซ่บเลยนี่ โอ้บักแตง
แตงหน่อยตามมือเด็กตามมือเด็ก
จานเท่าไหร่ครับบักแตงนี่ครับ โอ้เอาจากจานได้ครับนี่คือจะเอาหน่วยใดอ่อนๆแน่นี่เอาตัวนี้อะไรเนาะไอ้เนาะ ครับผมครับ
ต้องร้อยครับร้อยพาเลาะพาเที่ยวพากินครับ
ขอบคุณครับอันนี้20 บาทเนาะ
อาจารย์ร้อยสนับเป็นบันแพง นะครับผู้ใส่หมวกคุณละครับ
เดี๋ยวเงินใจพอขาก่อนพี่น้องเลย นี่ครับขอบคุณครับผมได้บักแตงไปตำแล้วครับพี่น้องมาแรงนะครับ โซโล่กันนะครับ <coughs> เอาจานโม่เจ้า
แผนกถือเก่าแหละ
แผนกถือดิ <laughs> ไป
เจ้าแผนกอาจารย์ร้อยแผนกโจ๊กคอยแผนกถือ
แผนกโจ๊กนั่นเนาะข่อยเออเอาโอเคแล้วแต่เจ้า โอ้ยกระจักเดี๋ยวนี้เอานี่เนาะอาจารย์เนาะนี่ ยังก่อนนี่
หมูกระทะ
หมูกระทะหมูกระทะนะครับของกำลังลงไหลพี่น้องครับโอ้ขนมครับพี่น้อง ขนมดอกบัวครับพี่น้องครับใบบัวครับ ครับคุณแม่กำลังลงของเนาะครับเนาะทางนี้เนาะ ครับผม ปกติมาในตลาดนี่ สิกำลังคึกคืนครับแต่ว่าตอนนี้ยังแดดอยู่พี่น้อง ของกินหลายเด้อตลาดท่าพระนะครับผู้ใดผ่านไปผ่านมาแวะเลยครับพี่น้องครับของกินเยอะมากเลย อันนี้ไก่ย่างเขาสวนกวาง นะครับโอ้ ตัวละ80เท่านั้นพี่น้องเอ้ย นะครับไม่แพงอย่างที่คิดอย่าไปคิดเดี๋ยวมันจะแพงนะครับซื้อรถพี่น้องเอ้ยนะครับเนาะครับเนาะพ่อค้าเนาะ
ผมครับ
ปาดโถ
อย่าไปคิดครับ
ครับแม่นฮ้อนไฟหรือฮ้อนเหงื่อครับนี่เหงื่อแตกนี่
ครับผมย่างจนเหงื่อแตกครับ
ฮ้อนไฟหรือฮ้อนแดดครับพ่อ โอ้ฮ้อนไฟเนาะครับเนาะ
ไฟครับไฟครับ
ปาดตีโถ ไก่ย่างหอมๆพี่น้องเอ้ย เอาคุณได้เอาอย่างคุณได้อัน อ๋อเอาสลัดผัก นี่แหละครับผู้หญิงมันจะมากินสลัดกินซิดกินหยังไปสิแหละครับซิดกับสลัดอันเดียวกัน ไปย่างเฮา ไก่ย่างเขาสวนกวางเอาบ่ เออ เพิ่นกำลังย่างใหม่ๆสดๆ สวัสดีครับสวัสดีครับนะครับพี่น้องครับลอยผ้าเลาะผ้ามาเลาะ ตลาดนะครับขออนุญาตแวะเบิ้งหยังครับเนี่ย ขนมครกขนมถ้วยเนาะบ่แม่นขนมครกได้ขนมถ้วยครับ โอ้ ใหม่ๆสดๆคือกันนะครับ อันนี้อะไรครับเนี่ยเป็นชุดเป็นชุดนี่โอ้แจ่วฮ้อนครับพี่น้องครับ แจ่วฮ้อน เป็นชุดเป็นชุดเลยนะครับโอ้ ครับผมโอ้นี่แจ่วฮ้อนครับแจ่วฮ้อนท่าพระนะครับคุณพี่เพิ่นว่าทายป้ายน้ำหนักข้างบนว่าซั่นเพิ่นว่านะครับ
ท่า
แจ่วฮ้อนท่าพระ
พานไกลๆวงเวียนใหญ่เลยเนาะ
บ่แม่นครับอันนั้นท่าพระกรุงเทพครับผมในท่าพระขอนแก่นครับ ว้า โอ้จานโมเจ้ามาเนี่ยเจ้าแต่สุดยอดเลยเจ้าอิหยังนะครับนี่อันนี้ หมาล่าเนาะครับเนาะ หมาล่านะครับ
10 บาท
10 บาทนะครับโอ้สุดยอดเลยอันนี้เขาตะลุงใหม่ๆนะครับผมเนาะ ใส่กรอกครับพี่น้องมาดิ ใส่กรอกครับใส่กรอก สมปลาป่ะครับนี่ โอ้สมปลาตองครับพี่น้องครับ ใส่กรอกสมปลาตองเหงื่อแตกพร้อม <coughs> ใส่ละเสื้อผ้าคอยบัดนี่ <coughs> ไปทั้งพุ่นเตะโอ้พาพี่น้องแวะเบิ่งจะเข้าก่อนเห็นแล้วไปตั้งงามซะเหลือเกินขออนุญาตเบิ่งนะเพิ่นครับพี่น้องเลย อันนี้เป็นค่ำพี่น้องครับ ปืด สีสวยใสมากเลย นะครับน่ากินมากเลยนะครับ
ร้านญี่ปุ่น
ร้านญี่ปุ่นร้านญี่ปุ่น นี่ครับ นี่ครับร้านครับ ฟิล์ม มินิซูชิโอ้นะครับซื้อร้านเพิ่นนะครับพี่น้องครับผู้ใดผ่านมาอย่าลืมนะครับเด้อ ของเต็มเอเล่แล้วพี่น้องครับหลายแห้งนะครับ ให้เลือกได้หลายรสหลายเมนู น่ากินมากเลยคำละตอนคำละตอนเลยนะครับ เดี๋ยวจัดร้อยอุดหนุนมันก่อนครับพี่น้องครับ สวัสดีครับกล้องครับอยู่ใส่นอ ครับผมเดี๋ยวขออนุญาตคีบ เอานี่ครับนี่เอาถาดนี่ละร่วมกันรถปูอัดตัวไหนนี่ปูอัด เอานี่ครับร่วมกันก้อนเท่าไหร่ครับนี่
5 บาท
โอ้ปันละ5 บาทเอาจาก40 บาทครับ
เอาเป็น 50เลยไหมถ้า50ก็จะได้11
เอาร่วม ครับ
ชิ้น
บ่เอา50ก็ได้ครับเอ้ยเอา50 บาทครับพี่น้องครับ
หยิบรวมเลยเนาะ
เอาร่วมเลยครับ อันนี้ไส้หวาน อันนี้ครับรวมมาเลยครับ ไข่กุ้งอะไรเนี่ยหลายๆอย่าง 50 บาทได้11อันแล้ววะ นะครับเราแถมมาอีกอันหนึงนะครับ โอ้ยไปตะกินขนาดพี่น้องเอ้ยมีแต่แนวไปตะแซ่บ เอาบ่เจ้ากินน้ำข่อยบ่
โอ้ยของมักตัวซูชินี่
เต้เอา จัดไปอีก
กินมาแต่น้อย
เต้กินไม่แต่น้อยวันสมบักเสียนเต้คนละอันว่าจัก <laughs> ครับผม ขอบคุณครับ บาทนี้เฮาได้อันนี้แนวกินแล้วเฮาก็สิไปเบิ่งเสื้อผ้าครับพี่น้อง ขอบคุณครับผมไปครบแล้วเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งเสื้อผ้าพี่ทั้งพี่ร้านเสื้อผ้า เสียไว้ไทย ใส่ไทยมิวสิกมืออื่นนะครับ <coughs> ใส่แล้วคุณนายมาเด้อมาเด้อ ไปร้านเสื้อผ้าครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้องครับมาฮอดร้านเสื้อแล้วครับตอนนี้ครับจานร้อยได้แล้วเสื้อนี่คือนักดนตรีครับเนี่ย เสื้อ MV มืออื่นครับนักดนตรีมี4ตัวเนาะ4คนเนาะใส่มึงดูอะไรมึงดู โอเคครับโอเคครับนี่ เอาไปเสื้อไผ่มืออื่นนะครับเดี๋ยวจ่ายเงินไอ้แล้วเลยนะครับนี่ครับเจ้าของร้านครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
โอ้เจ้าของร้านเฮาเฮียวีครับพี่น้องครับ ขออนุญาตเอา4ตัวนะครับเด้อ
ได้ครับผมครับ
เดี๋ยวสิไปเอากางเกงอีกนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวจานร้อยสิใส่สุดใดนั่นเดี๋ยวจังเสื้อไผ่กันมืออื่นดีกว่านะครับนะ แต่ขออนุญาตจ่ายเงินเป็นพี่น้องได้เสื้อแล้วครับไปหาทีมงานอาจารย์ดนตรีใส่มืออื่นครับพี่น้องครับโอเคครับผมได้แล้วครับขออนุญาตจ่ายเงินลูกพี่ก่อน
ได้ครับผมครับเป็น
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
300 บาทนะครับเนาะ
ครับผมขอบคุณครับ
300 บาท
นะครับเสื้อ4ตัวพี่น้องครับ300 บาทนะครับ ไปโอเคเฮาบาทเดี๋ยวไปหายังหากางเกงเนาะบัดนี้เนาะ
หาโซหาโซ
เอากางเกงแล้วกับเมื่อ ครับผมขอบคุณหลายๆครับผมครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ไปพี่น้องครับเดี๋ยวไปเอากางเกงแล้วก็ เดินทางเข้าสู่อาณาจักร เตรียมพร้อมที่จะ ถ่าย MV พรุ่งนี้ต่อนะครับอาจารย์โม่ซ่องเจ้าซื้อหยังก็บ่ทันได้ถามอยู่
ได้หอยโม่ไรสไตล์ครับ
เต้ซ่องไม่ของเจ้าแม่นบ่
ช่องไม่ครับ
คนติดตามประมาณ 20,000 กว่าแล้วเลขศูนย์หายไปตัวนึงนะครับผม
ฝากช่องนะฝากช่องนะ
ครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปเอากางเกงพี่น้องครับบัดนี้
เดี๋ยวนี้ฝากช่องอีกเทื่อหนึ่งอยู่อุบลครับ
โอเค นี่เลยครับได้แล้วครับกางเกงครับอยู่นี่ครับโอเคครับพี่น้องครับเดี๋ยวปิดท้ายด้วยไข่มันวะเนี่ยไป ครบแล้วเนาะ
ครบแล้ว
ครบแล้วครับมืออื่นครับเตรียม การถ่าย MV ครับมืออื่นแต่ว่ามื้อนี้เข้าไปบ้านอบตก่อนนะครับ ไปหากินข้าวกินน้ำกันเนาะไปเดินทางกันต่อเลย โอเคครับพี่น้องครับมืออื่นพ้อกันครับ ขอบคุณครับผมเมื่อแล้วเมื่อแล้ว